ดิฉันนางบุญมาศรีจันทร์ บ้านหนองบัวหมู่9ตำบลนนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ อายุได้74ปี ยายรู้สึกดีใจมากแต่ที่แรกก็ไม่ดีใจดอกนึกว่าท่านจะลงทัณฑ์หรือว่าทำอะไรยายทำคุณทองแดงล่วงเกิน ของในหลวงพอท่านเรียกเข้าเฝ้าท่านก็บอกว่า ทำหมูหมาเป็ดหมูเป็ดไก่เอาออกหมดให้คุณทองแดงอยู่คนเดียวทำทุกอริยบทนะเดี๋ยวจะเอาหนังสือให้ ท่านก็เลยเอาหนังสือเล่มคุณทองแดงมาให้แล้วก็เปิดให้ดูว่าทำรูปนี้ได้ไหม ทำรูปนี้ได้ไหมเดี๋ยวจะพยายามทำยายก็ทำ ตอนที่ท่าน อุ้มคุณทองแดงขวางตักท่าน แล้วก็ตอนลูกคุณทองแดงนอนกินนม แล้วก็ตอนคุณทองแดงขึ้นเอ็กซเรย์เนี่ย ตอนนี้คุณทองแดงยืนโชว์ ก็เอาตรงนี้ให้สง่านะ ท่านบอก ก็เลยดีใจ ก็เลยทำตามท่านบอกก็เลยเอาไปส่งเรื่อยๆส่งขายห้างภูฟ้า มาตั้งแต่ปี47พอทำไปก็ได้ราคา ดีกว่าเพื่อนบ้าน บ้านของเราทุกคน46คนเป็นสมาชิกห้างภูฟ้าหมด เพราะยายขอตลาดไง ยายขอตลาดห้างภูฟ้าท่านพระเทพก็ อนุญาตให้ทำก็เลยทำส่งตลอดมาจนถึงวันนี้แหละไม่เคยเห็นนายหลวงยกโป้ให้อย่างนี้สักที นายหลวงบอกว่าเก่งมากทำใส่ผ้าไหมไทยได้เขาทำใส่ป้ายกระดาษก็ดีไม่ดี แต่อันนี้ผ้าไหมไทยแท้ๆทำได้เก่งมากเลย ท่านบอกว่าอย่างนั้น ก็ทำไปเรื่อยๆทำทุกปีทุกเดือน กลางคืนไปทำนามาก็มา มัดหมี่ทอผ้า พอได้อยู่ได้กินมีกินมีใช้ทุกวันนี้ก็เพราะพระองค์ท่านแหละ จะทำจนกว่าจะทำไม่ได้ จะบอกลูกบอกหลานว่าให้มีเศรษฐกิจพอเพียงให้กินแบบพอเพียงมีกินมีใช้ ปลูกกินปลูกใช้ไม่ให้ซื้อผักอะไร ไปดูบ้านยายน่ะปลูกผักครบวงจรเลยมีกบมีปลา มี แปลงผักมีผลไม้ รอบสวน6 ไร่ แต่ยายไม่มีบ้านอยู่ ยายอยู่บ้านไม่มีที่ฝากั้นเลยเดี๋ยวนี้ออกไปอยู่ที่กระท่อมดูมือยายสิ มีแต่แผลทั้งนั้นหญ้าบาดอะไรขุด ดินขุดหญ้าปลูกผัก ปลูกผลไม้มะเขือมะพริกอะไรปลูกหมดเลย ภูมิใจมากที่ได้เห็นต้นไม้ขึ้นมา เป็นชีวิตจิตใจของยายยายก็รักป่าเหมือนในหลวง เดี๋ยวนี้ยายไม่มีที่พึ่งแล้วมีแต่ท่านที่จากไป มีแต่ความอาลัยคิดถึงท่านขอให้ท่านไปขึ้นสู่เสด็จขึ้นสู่สวรรคาลัยเป็นเทวดาของลูกหลานตลอดไป ยายขออนุโมทนาให้ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์เสด็จขึ้นสวรรคาลัย ต่อไปนี้ยายจะอยู่อย่างมีความสุขอย่าง มีแต่ความอาลัยกับ พระองค์ท่าน อยู่กินแบบพอเพียงจะเดินตามรอยพ่อทุกอย่าง ให้ลูกหลานได้สืบสานต่อไปคำสอนของพ่อมี ประโยชน์มาก ทุกคนอยู่ในนี้ก็จำไว้ด้วยว่า ให้เดินตามรอยพ่อ ไม่ต้องไปทะเยอทะยานอะไร เราจะเดินตามรอยพ่อ ท่องไว้นานๆ จะมีความสุข เราไม่ไปทะเยอทะยานให้มันมากอะไรมีกินมีใช้ขอให้สุขภาพดีแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนทุกคนทุกคน ให้มีแข็งแรงดีเศรษฐกิจพอเพียงให้เลี้ยงชีพได้ด้วยเด้อ
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม